สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินดี Channel นะคะ วันนี้ขออนุญาตใช้เสียงที่เป็นละครนิดนึงนะคะ พอดีช่วงนี้ที่โรงเรียนมีการแสดงเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวเรามาผัดหัวหอมไม่ใช่ เรามาผัดดอกหอมกันค่ะ ใส่กุ้งนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีกุ้งค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ดอกหอมค่ะ กระเทียมสับค่ะ แล้วก็ใบ ไม่ใช่ค่ะ พริกหั่นฝอยค่ะ พริกแดงๆหั่นฝอย เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ <coughs> มีความติดคอเล็กน้อย ใส่กระเทียมที่สับลงไปค่ะ ผัดให้หอมนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ กุ้งของเราตัวโตๆสดๆเลยนะคะ ออกจากช่องฟรีซไม่สดเท่าไหร่ค่ะ เก็บไว้หลายวัน ผัดค่ะ ผัดให้หอมนะคะ กุ้งตัวอวบๆนะคะวันนี้ วันนี้มีการแสดงละครซ้อมเสียงหนักมากค่ะ ไปเป็นกองเชียร์ค่ะ ไม่ได้ซ้อมเอง ผัดกุ้งให้สวยๆสดๆนะคะ ไม่ต้องให้สุกมากค่ะ เดี๋ยวเนื้อไม่นุ่มค่ะ ผัดไปนะคะ เป็นคนที่ทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ค่ะ ดูไปก็จะดูขัดหูขัดตานิดนึงนะคะ วันนี้ขอทำคลิปตามใจตัวเองนะคะ จากนั้นเราใส่เครื่องปรุงค่ะ น้ำปลา ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ จะแดงจะขาวหรือจะปี๊บก็ได้ค่ะ ใส่ได้หมดเลย ขอให้มีความหวาน ใครชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นค่ะ ผัดคั่วให้เข้ากันค่ะ เราไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ ใส่เท่าที่เห็นค่ะ วันนี้กับข้าวให้พ่อนะคะ ก็จะใช้ผักอ่อนๆค่ะ เป็นดอกหอมนะคะ ก้านดอกหอม จริงๆแล้วเราว่าจะบดกุ้งนะคะ แต่ว่าไม่ทันค่ะ เลยเวลาทานอาหารของคุณพ่อค่ะ เสร็จแล้วใส่ดอกหอมลงไปเลยค่ะ ก้านดอกหอมนะคะ ดอกหอมมีนิดหน่อยค่ะ ผัดค่ะให้เข้ากัน วันนี้ทำให้พ่อก็จะผัดดอกหอมให้สุกนิดนึงค่ะ ถ้าผัดให้ตัวเองก็จะผัดพอกรอบๆค่ะ อร่อย ผัดง่ายๆแต่หอมๆอร่อยมากค่ะ ถ้ากลัวไหม้เติมน้ำลงไปได้นะคะ เปิดไฟกลางๆค่ะ ถ้าใครเปิดแรงเพิ่มน้ำเข้าไปนะคะ แล้วเพิ่มน้ำเข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำแห้ง กระทะเริ่มไหม้ค่ะ ขออภัยที่ใช้เสียงแบบนี้นะคะ อยากผ่อนคลาย อยากผ่อนคลายอารมณ์นิดนึง พอเกือบสุกเสร็จเรียบร้อย เราจะใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ คงไม่เป็นไรนะคะ ผัดดอกหอม ก้านดอกหอมวันนี้ก็จะผัดแบบละครละครคนพากย์นะคะ เราเน้นใส่กุ้งลงไปเยอะๆค่ะ ให้คุณพ่อได้เคี้ยวหนึบหนับค่ะ ใช้เหงือกเคี้ยวนะคะวันนี้ คุณพ่อไม่มีฟันค่ะ อายุมากแล้ว เอาใจหน่อยหนึ่ง ถามหาจุ้ง อยากกินจุ้งค่ะ ตามหาจุ้งมาให้ ผัดตามใจปากคุณพ่อเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังจะบดให้คุณพ่อนะคะ วันนี้คุณพ่อจะทานอาหารไม่ทันแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่พริกหั่นฝอยลงไปค่ะ เพิ่มสีสันค่ะ เราไม่เอาเมล็ดนะคะ เพราะจะทำให้เผ็ด เผ็ดมาก แกะเม็ดออก เอาแต่เปลือกด้านนอกค่ะ สีแดงๆ เพิ่มสีสันสดใสค่ะ แค่นี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตักเสิร์ฟนะคะ เราจะเอาไปให้คุณพ่อทานค่ะ ถ้ามีไข่ก็ใส่ไข่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ บังเอิญวันนี้ในตู้เย็นไม่มีไข่สักกระฟองเดียวเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยปิดไฟนะคะ <coughs> มีกระแอมนิดนึงไม่ว่ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยตักเสิร์ฟค่ะ หน้าตาประมาณนี้ค่ะ พอใช้ได้ไหมคะ ทำง่ายๆแต่อร่อยค่ะ สำหรับผัดดอกหอมใส่กุ้งสดในวันนี้ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กินดี Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ยั่วเสร็จแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ